โอเคครับผมมาดูนี่คือผลพระของเรานะครับ และนี่ก็คือผลฟีนิกซ์นะทุกคน และตามด้วยผลพิษนะครับเอ้ยสุดเกินให้พิษหรือมืดวะโอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับเฮ้ยใครเอา ผลอะไรมาทิ้งตรงนั้นน่ะ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits หรือ Roblox นั่นเองนะครับผมทุกคนนะครับก็วันนี้เนี่ยตามปกคลิปเลยนะครับ เรานะครับจะมาทำการนะครับผมแจกนะครับผมแจกอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมนะไม่ได้เป็นโค้ดนะทุกคนมันเป็นผลเลยนะฮะทุกคนก็คือผลพานั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับหรือยังไม่ได้นะครับผมนะก็คือกติกาง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับผมนะทุกคนก็คือ1นะฮะกดไลค์2กดติดตาม3กดแชร์และ4เลยนะครับทุกคนครับก็คือเม้นชื่อตัวเองไว้ใต้คลิปนะครับโดยพี่นะครับผมมาทำการสุ่มผู้โชคดีอีกเช่นเคยนะครับผมก็พี่แจกไปค่อนข้างจะหลายผลแล้วนะครับผมนะครับผมนะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคครับผมนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอีกรอบแล้วกันเนาะนะครับผมก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ติดตามพี่รุนนะครับผมใครที่ยังไม่ติดตามนะครับกรุณา <laughs> ไม่ใช่กรุณาดิก็คือติดตามไว้นะครับผมเพราะว่าพี่เนี่ยทำการแจกผลเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมตามที่ทุกคนต้องการนะครับผมอันนี้ก็ ไหนๆมีคนแบบว่ามีผลโมจินะฮะจะมาแลกผลพระนะครับเฮ้ยมันก็เกินพี่ก็เลยบอกว่าไหนๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแบบโอ้สังคมเหลี่ยมมันเยอะจริงๆนะช่วงนี้นะครับเฮ้ยแต่คนเยอะนะเฮ้ยมันอันนี้เขาเรียกว่าผลพิษหรือผลมืดวะทุกคน ผลพิษปะหรือผลมืด พี่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะอาจจะพูดผิดก็ขอแบบขออภัยด้วยนะครับผมนะทุกคน ตกลงยังไงเนี่ยนะครับเขาจะมาทำการ แลกหรือเปล่า แลกกันอย่างนี้ด้วยใช่เหรอ <laughs> มีการแลกอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ยก็นะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มผลปีศาจอีกเหมือนเดิมนะทุกคนก็ถ้าได้ผลไหนนะครับผลแร่อะไรยังไงเนี่ยเอาง่ายๆคือผลอะไรผมก็ <laughs> นะครับแต่ว่าส่วนมากน่าจะได้ผลดีอยู่นะครับผมเนาะนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่นะครับทุกคนจะให้คนดูดูก่อนว่าวันนี้พี่จะแจกผลอะไรบ้างนะครับผมต้นคลิปคนดูน่าจะเห็นแล้วเนาะนะครับก็จะมี หนึ่งเลยนะครับผมผลพระพระเอกของเรานะฮะก็คือผลพระสองนะครับฟีนิกซ์ของเราแจกไปแล้วนะครับผมก็คือมีน้องคนหนึ่งนะผมก็ให้พี่มานะครับพี่ก็เอามาแจกต่ออีกนะครับผมนะใครที่อยากได้เหมือนเดิมเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแค่นั้นเองนะครับผมกดกระดิ่งแล้วก็ตามด้วยเม้นชื่อของเราไว้นะครับเพราะว่าพี่จะได้สุ่ม add เราไปนั่นเองนะครับ add ปั๊บพี่ก็จะ เชิญเราเข้ามาในห้องเอาง่ายๆคือมันจะมีชื่อพี่ขอเข้าไปเราก็กดรับนะครับพี่ก็จะเข้าไปธรรมดาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยนะครับเราก็จะกดเข้ามาในห้องของพี่นั่นแหละนะครับพี่ก็ทำการติดต่อเราแล้วก็จะแจกเรานั่นเองหรือไม่วิธีง่ายๆนะครับคุณดูเข้าไป Discord ก่อนเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีผลอะไรต่างๆนะครับผมนะหรือว่ามีสูตรอะไรโค้ดอะไรนะครับก็นี่ครับผมเป็น ผลปีศาจนะครับก็คือผลพระพระเอกของเราเองนี่คือผลนะคือวันนี้เอาผลไปแจกสังเกตว่า คลิปที่แล้วเนี่ยมันจะไม่มีผลพระนะครับ ทุกคนสังเกตนะครับ ก็คือพี่ไปเอาผลพระมานะครับผมนะเพื่อเอามาแจกโดยเฉพาะนั่นเองนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับคุณดูทำตามกติกา4ข้อหลักๆ ที่เราบอกไปนะครับเน้นเลยก็คือกดติดตามและดูคลิปนี้ให้จบเท่านั้นนะครับผมโอ้โหทางนั้นก็บลืมเทิมกันจังเลยนะครับย้ำนะครับดูคลิปนี้จบเท่านั้นนะครับผมนะทุกคนดูคลิปนี้ให้จบคุณดูจะเข้าใจนะครับว่ารับยังไงวิธีการรับวิธีการติดต่อพี่รุ่นนะครับหรือว่าช่องทางการติดตามพี่รุ่นมีอะไรบ้างนะครับพี่ก็จะมี Discord ให้นะทุกคนครับอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับมีลิงก์ Discord แล้วก็มีลิ้งเพจนะครับก็สำหรับใครนะที่มีสูตรหรือว่าพี่ครับผมมีผลครับผมอยากให้พี่เนี่ยออกคลิป กับพี่คืออะไรประมาณเนี้ยนะครับก็สามารถ ทักมาในแฟนเพจหรือว่าเข้าไปในดิสจะง่ายสุดนะเพราะพี่ก็ค่อนข้างจะเข้าดิสบ่อยเนาะนะครับแล้วก็ขอโทษอีกแบบหนึ่งเลยอีกทีหนึ่งเลยก็คือพี่รุนนะครับผมทำการตอนนี้นะครับพี่รุนก็แบบว่าฝึกงานอยู่นะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบทุกวันนะครับแต่ยังไงพี่ก็จะพยายามลงคลิปให้กับทุกคนนะครับแจกผลปีศาจแจกไอเทมนะครับแจกโค้ดนะครับอะไรต่างๆนะครับผมนี่ก็คือผลพิษใช่ไหมคนดูผมพูดถูกนะ พูดถูกแหละ <laughs> หรือเปล่าวะหรือผลความมืดวะทุกคนนะครับน่าจะเป็นผลความมืดหรือเปล่าวะหรือผลพิษวะทุกคนน่าจะเป็นผลพิษนะครับผมก็ สำหรับ ผลมืดหรือว่าผลออกมันน่าจะมีป่ะทุกคนน่าจะมีนะครับเดี๋ยวพี่จะไปสรรหามาก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็มาแจกอยากได้อะไรอยากได้ผลอะไรเม้นไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเม้นไว้ใต้คลิปว่าอยากได้ผลอะไรผมชื่ออะไรครับอะไรประมาณนี้ชื่ออะไรบอกพี่ด้วยนะฮะพี่จะได้แอดไปถูกนะครับนี่ก็คือผลฟีนิกซ์นะฮะที่เราแจกแต่คลิปที่เราแจกไปแล้ว1รางวัลแจกน้องไปแล้วนะครับก็ได้มาอีกนะครับก็เอามาแจกอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ผลปีศาจผลฟีนิกซ์นะครับผมก็เรานี่เลยกันนี่คือผลพระนะทุกคนนะครับผลพระด้วยคือผลฟีนิกซ์ผลพระแล้วก็มีผลพิษปะน่าจะเป็นผลพิษนะครับเก็บก่อนทุกคนแม่ไอ้พวกนี้ไม่อันตรายมาแบบชุบมือเปิดชิบหายแล้วเนี่ยทุกคน งานเข้างานงอกงานสลอกเลยนะทุกคนถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมมาทุกคนก็เรามาสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะฮะก็ได้สูตรใหม่สูตรตึงสูตรตังมาอีกเช่นเคยนะครับก็คือกดนะครับ skill ผลพระนะฮะโอ้
นะครับผมนะก็กด skill ผลพระนี่ครับแต่ก่อนที่เราจะไปกด skill ผลพระเราต้องมี skill ไหนก็ใส่ให้หมดนะฮะตามต้นฉบับที่เขาพูดมานะครับเราก็กลายร่างนะฮะเป็นผลพระ หรือพุทธคุณนั่นเองนะฮะ ก็คือเฮ้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยทุกคนพี่แบบเอ้ย โอ้เล่นพี่เล่นโทรศัพท์เนี่ยพี่เพิ่งเล่นด้วยนะแล้วแบบเอ้ยใจเย็นหน่อยน้องพี่จะมาทำคลิปครับน้องพี่ไม่ได้หาเรื่องโอ้จบแล้วเฮ้ย โอ้โหเนี่ยยังไม่ตั้งตัวเนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ยทุกคนเป็นซะอย่างเงี้ยเฮ้ยเพื่อมะเขือเทศอะไรวะเนี่ยนะครับเอาเคี้ยวไหมแล้วกัน แม่สูตรผมว่าสูตรนี้น่าจะได้ของดีมั้งเนี่ยมีคนมาโอ้โหแม่สงสัยเขาแบบอยากลองของนะแต่ว่าพุทธคุณพี่แบบไม่ใช่พุทธคุณนี่คือผลพระพี่เป็นผลตื่นแล้วนะทุกคนผลตื่นแล้วนะ <laughs> ผลตื่นแล้วนะครับอ่ะทุกคนครับมา พี่จะใช้ skin ของน่าจะเป็นกีตาร์นะทุกคนโอ้ <laughs> มีเข้ามาผิดรูนะทุกคนแม่เข้ามาข้างในคาเฟ่ <laughs> โค้ดจะสุดปึงสุดปังเลยว่ะทุกคนโอเคผมมานะครับน่าจะได้เวลาสมควรนั่นแหละนะครับมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะนะครับดูว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับก็ถ้าได้ผลดีผลอะไรก็มีหมดนะครับพี่มีผลแสงผลอะไรด้วยทุกคนเม้นนะครับอยากได้ผลอะไรนะครับพี่มีผลอะไรอยากได้ผลอะไรนะครับแล้วก็เม้นชื่อตัวเองไว้ด้วยกดติดตามกดแชร์นะครับสำหรับคนที่กดติดตามกดแชร์เท่านั้นนะครับผมที่จะรุนรับได้นะครับผมมาเอ้าผลอย่างวะนี่คนดู พี่ <laughs> อะไรได้อยากได้ผลอะไรกับผมอีกเนี่ยพี่อะไร ว่าอย่างไหนครับน้อง ผมได้ผลอะไรทุกคน มีผลโมจิไหมอ๋อนะครับผลโมจิพี่มีอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่มีดินะครับผมตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่ถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้ ใจเย็นครับน้องนะครับใจเย็นใจเย็นนะครับมีแต่พี่แจกไปแล้วนะครับผมแจกไปแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะไปหามาให้เป็นผลเลยแล้วกันนอกจากไม่ได้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมมาถ้าเอาชัวร์สุดถ้าจะเป็นผลเลยเนาะนะครับผมแต่ถ้าเป็นโค้ดก็ ฟุกแล้วกันเนาะถ้าฟุกได้มันก็ได้นั่นแหละนะครับถ้าฟุกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่มีรางวัลปลอบใจผลปีศาจโหดๆอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมดูคลิปนี้จบรับรองนะครับผมกดติดตามกดแชร์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามช่องพี่รุนไว้แล้วก็กดไลค์รับรองนะครับคุณนะฮะทุกคนเลยนะฮะทุกคนคนดูนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับได้เลยนะฮะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับผลปีศาจแร่ๆที่อยากได้เม้นไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากนะครับผมนะ พูดคุยหรือว่าอยากใกล้ชิดพี่มากขึ้นนะครับผมสำหรับแฟน FC หรือเปล่า น่า <laughs> จะเป็น FC นิดหนึ่งเนาะทุกคนนี่ผลพระผลแสงพี่ก็มีนะทุกคนแล้วผลอะไรเยอะมากผล S นี่แบบใช่ผล S ป่ะ โอ้โหแม่งตามไม่เลิกลาว่ะทุกคนตามไม่เลิกลาจริงๆว่ะเฮ้ย เกินปุยมุ้ย ผลอะไรวะเนี่ย ผลพระอุ้ยทุกคนมันเอาพี่อีกแล้ว เฮ้ยพี่ยอมไม่ได้เว้ยคราวเนี้ยพี่ยอมไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ย แม่งเกินไปว่ะทุกคน <coughs> ชอบกวนมากเลยพวกเนี้ย เจอพลังแบบพี่ตั้งตัวแล้วล่ะตอนเนี้ย มาดิ เอาบ้าละน้อง เอามาล่ะเมื่อกี้มันยิงพี่เจ็บจัดเลยนะ มาดิรู้สึกว่า ตัวพี่จะใหญ่กว่าหรือเปล่าวะโอ้พี่เปิด PVP นี่น่าจะฆ่าไม่ตายเปล่าวะน่าจะใช่ป่ะนะคุณดูหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะฮะ นะครับผมนะใช่นะ มาดิมาดิ ให้ดูบ้างใครเป็นใครครับนี่แบบพี่รุนนะเฮ้ยนี่มันรุนโนตึงนะเฮ้ย <laughs> หยอกนะครับหยอกก็เหมือนเดิมเลยนะครับคุณดูครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมคลิปนี้เรามีแจกกัน3ผลนะฮะเลือกเลยนะว่าจะเอาผลพระฟินิกซ์แล้วว่าผลพิษน่าจะเป็นผลพิษนะฮะ3อย่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สุ่มแจก3ผลนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้ผลอะไรอีกนะครับพี่มีผล บิ๊กมัมพี่แจกไปแล้วนะครับผมสังเกตนะเมื่อกี้มันจะไม่เห็นบิ๊กมัมนะครับคือบิ๊กมัมเนี่ยพี่ทำการให้น้องไปแล้วซึ่งตอนนี้ของยังไม่เข้านะครับ <laughs> ก็คือให้แจกน้องแกนะครับก็คือคลิปแจกบิ๊กมัมใครที่ยังไม่ดูนะครับก็สามารถเลื่อนคลิปไปดูได้นะครับก็แจกบิ๊กมัมนะครับแจกผลบิ๊กมัมนั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฟินิก ฟินิก เฮ้ยผลฟินิกเอาดิไอ้น้อง ทุกคนพี่ยังไม่เคยเจอฟินิกเลยนะอันนี้ครั้งแรกที่พี่เจอนะเนี่ย เฮ้ยมาดิน้องฟินิกอยู่ไสวะ เอาไปใส่แล้ว โหอะไรวะ ว่าจะโชว์ความตึงความโหดสล็อตซะหน่อยเฮ้ยไม่ใช่สล็อตเกินปีมุ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย ก็นะครับอย่างเช่นเคยทุกคนโอ้โหพี่จะ fight กับฟินิกซ์ว่ะทุกคนเฮ้ยฟินิกซ์เขาว่าเป็นอะไรนะทุกคนเป็น สายอะไรวะสายพารามิเซียหรือเปล่าวะไม่แน่ใจวะแต่น่าจะใช่นะผมว่าน่าจะใช่อยู่
นะครับผมว่าน่าจะใช่แหละโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปจบก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าอีกเช่นเคยนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับ